อ่ะลองดูกันก่อนว่า เนี่ย สังเกตกันออกไหมถ้าไม่บอกว่าอันไหนคือ Hottoys คือเขาก๊อปมาทุกอย่างเหมือนเป๊ะเลยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Aplus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ I am Groot
I am Groot.
เราก็จะมารีวิว Groot กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราเคยรีวิวเจ้า Baby Groot นะครับ ตัวนี้ของทาง Hottoys นะครับ แต่คราวนี้นะครับ เราจะมารีวิวนี่ Groot จากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ ก็พูดกันตรงๆก็คืองานก๊อปงาน KO งาน bootleg อะไรแล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็คืองานงานก๊อปนี่เองครับ งานจีนอะ เฮ้ยตัวนี้มันน่าสนใจจริงๆ เพราะว่าของ Hottoys เนี่ยเออมันทั้งราคาสูงแล้วก็ตอนนี้ผมว่ามันหายากนะครับอ่าสำหรับตัวนี้ทำไมผมถึงเลือกมารีวิว มันมีความน่าสนใจครับ คือมันเรียกว่าแทบจะโคลนนิ่งนะครับโอ้คุณภาพมันค่อนข้างจะใกล้กันมากๆนะครับ ใครที่แบบเอ้ยมีคำถามคาใจที่แบบสงสัยเหมือนผมนะครับว่าเมื่อมันเหมือนกันขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันในคลิปนี้นะครับ ผมเองก็ยังไม่เคยจับงานตัวนี้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมา unbox กันครับ ส่วนใครที่ตามหาอยากได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชี้เป้ากันในท้ายคลิปนะครับ คอยติดตามชมนะครับ ตอนนี้เรามา unbox แกะกล่องเจ้ากรู๊ทตัวนี้กันครับ อ่าก่อนอื่นเรามาดูตัวแพ็กเกจดูดีไซน์ของเขากันก่อนนะครับ หน้ากล่องก็จะใช้เป็นตัวนี้น่าจะเป็นภาพภาพจากในหนังนะครับ ตอนที่แบบกำลังแบบแอ แล้วก็จะมีกรู๊ทของตัวภาคแรกนะครับ ตัวร่างใหญ่ๆเนี่ย อ่าแบบมาแบบนี้นะครับ ด้านล่างมีชื่อกรู๊ทนะครับ จาก Guardian of the Galaxy นะครับ แต่แต่นะครับมาดูด้านบน <laughs> เห็นอะไรไหมครับกรู๊ทกัปตันอเมริกา คืออะไรอะ ด้านล่างก็เหมือนกันครับกรู๊ทกัปตันอเมริกา งงไหมล่ะ แต่ด้านข้างนี่ครับเป็น Groot Guardian of the Galaxy นะครับ เหมือนกันทั้งสองฝั่ง อ่ะส่วนด้านหลัง อันนี้จะเป็นเหมือนภาพ ภาพ ทรี ดี render นะครับ แล้วก็ยังมีมีบอกเหมือนกันครับ มี Groot กับกัปตันอเมริกานะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ตัวนี้เขาจะเป็นกล่องแบบบานพับนะครับ แบบนี้ อ่าจะมีตัวตีนตุ๊กแก ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ แปะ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  เปิดออกมาฟ้าบนี่ นี่ก็จะเห็นตัว Groot นะครับ แล้วก็ใบหน้ามาให้เปลี่ยนเหมือนทาง Hottoys เป๊ะเลยนะครับ นี่ เพิ่มมาให้อีกสองใบหน้า เปิดออกมาก็จะเป็น Windows Box แบบนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมี มีอะไรอ่ะ ก็เป็นภาพกรู๊ทนะครับ กับพวก ข้อมูลอะไรไม่รู้เนี่ยแหละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย อืม อ๋อ ด้านใน ด้านในยังมีแบบลวดลายด้วยนะครับ นี่ ด้านในดูเห็นด้านในไหมนี่เขายังมีเป็นเหมือนฉากนะครับ ฉากการรบมีระเบิดนะครับ อ่ะเอาไปก่อน อืม นี่ก็ก็จะคล้ายๆกับทาง Hottoys นะครับ ก็คือจะมีตัว ตัวกรู๊ทนะครับ ตัวนี้ นี่ นี่เห็นไหมครับ อุ้ยผมว่าน้ำหนัก น้ำหนักเหมือน Hottoys เนี่ย เหมือนเลยอะ แล้วก็ชิ้นส่วนใบหน้ามาให้เปลี่ยนนะครับ เฮ้ย เหมือนเดะเลยอะนี่ แบบนี้นะครับ มาให้สองใบหน้า เป็นหน้ายิ้มกับหน้าหน้าแบบเฉยเมยนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนแบบ ไอ้ตรงใบไม้เล็กๆนะเห็นไหม จะเป็นเหมือนแบบ ใบไม้ที่แบบใบอ่อนนะครับกำลังขึ้นมาตามตัว เหมือนทาง Hottoys เลย Hottoys ก็มีให้เสียบแบบนี้ครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะ เจ้ากรู๊ทออกมาแล้วครับ จับหมุนตัวกันก่อน ความสูงอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ตัวนี้จะเป็นสเกล Life Size นะครับ หรือว่า หนึ่งต่อหนึ่ง เท่าจริงนั่นเองครับ อ่าส่วนพวกไอ้ที่เป็นต้นอ่อนที่เอามาให้เสียบตามตัวนะครับ จริงๆแล้วผมว่าไม่จำเป็นต้องเสียบก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไปเล่นเนี่ยมันจะหลุดง่ายนะครับ มันจะหายซะมากกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองเสียบสักต้นหนึ่งให้ดูนะครับ รูมันจะค่อนข้างจะหายากนะครับ ผมเองก็ลืมๆไปแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง อ่ะเจอแล้วนะครับ ต้นแขนตรงนี้นะครับ นี่เสียบเข้าไป เปิช อ่ะมันก็จะประมาณอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราไปสกิดนิดๆหน่อยๆมันก็หลุดออกมาเห็นไหม ผมว่าไม่จำเป็นนะครับ เอาไปเล่นแบบเนี้ยสนุกสนุกดีกว่า ชิ้นส่วนใบหน้าครับ จะมีเพิ่มมาให้อีกสองใบหน้าแบบนี้ แบบหน้ายิ้มนะครับ อ้าปาก กับหน้าแบบทำปากแปลกๆวู้แบบนี้นะครับ ก็โดยทำการต้องถอดครึ่งหน้าแรกออกนะครับ ด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนเอาเป็นหน้ายิ้มก็ได้ แบบนี้นะครับ ปาบเขาให้ มันก็จะลงล็อกพอดี เรียบร้อย <laughs> นี่ครับ ช่วงที่เป็นคำถามคาใจของทุกๆคนหลายๆคนนะครับ ที่อยากจะลองสะสมหรือว่าเคยมีอยู่แล้วเนี่ยเราเอามาเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ระหว่างของ Hottoys นะครับ กับฝั่งงานจีนนะครับ งาน KO เนี่ยดูเผินๆเนี่ยมันคือตัวแปรแบบ multiverse ชัดๆนะครับ แยกแทบไม่ออกนะครับ มันเนียนมาก ผมว่าส่วนหนึ่งอ่ะเพราะว่ามันมันเป็น texture แบบเนี้ยมันเลยแบบ มันค่อนข้างทำง่ายแล้วก็ดูยากความแตกต่างยากนะครับ ถ้าเป็นแบบหน้าคนเนี่ยมันจะค่อนข้างเห็น ผมว่าเห็นได้ชัดเลยแหละ แต่อันเนี้ยมันเลยดูเนียนนะครับ อ่ะอ่ะลองดูกันก่อนว่า เนี่ย สังเกตกันออกไหมถ้าไม่บอกว่าอันไหนคือ Hottoys คือเขาก๊อปมาทุกอย่างเหมือนเป๊ะเลยนะครับ ความสูงหรือว่า texture ร่องรอยทุกๆอย่างนะครับ เหมือนเป๊ะเลยครับ แต่นะครับ ผมจะบอกให้นะครับว่าจุดสังเกตง่ายๆครับ อย่างแรกเลยนะครับ พื้นผิวนะครับของงานจีนเนี่ยมันจะมีความมันมากกว่านะครับ ของ Hottoys เนี่ยจะไปทางผิวออกด้านๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม ส่วนงานจีนน่ะผิวจะค่อนข้างเข้มและมันเงามากกว่านะครับ อ่าและที่เห็นกันสังเกตง่ายๆเลยครับ ลองดูใกล้ๆนะครับ เห็นชัดๆกันหรือยังนะครับ นี่สังเกตตามพวกเถาวัลย์ใบไม้นะครับ ฝั่งงานจีนนี่จะเขียวอีเลยนะครับ ของ Hottoys นี่จะค่อนข้างจะกลืนกับผิวสีไม้นะครับ เนี่ยจะเนียนๆกว่า เนี่ยของก๊อฟนี่เขียวปีเลยครับ ค่อนข้างจะโดดนะครับ แล้วก็พวกเอ่อ texture การเซาะร่องร่องรอยของผิวเนื้อไม้นะครับ ของทาง Hottoys เนี่ยจะเนียนนะครับ สังเกตว่าดูแบบนวลเนียนไปหมด แต่อันเนี้ย จะค่อนข้างผิวหยาบกว่า เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดครับ ผิวด้านบน คนละเรื่องนะ อันนี้เข้มปัดเลยครับ อ่ะดูด้านหลังบ้าง นี่ด้านหลังก็คล้ายๆกันครับ ดูด้านหลังแล้วมาดูด้านในกันบ้างครับ ด้านใน การเปลี่ยนใบหน้านะครับ มันต้องเปลี่ยนแบบนี้ครับ นี่ถอดชิ้นส่วนออกมาแบบนี้ นี่ ด้านในเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูของทาง Hottoys ครับ เหมือนกันไหม นี่ เหมือนกันเดะเลยครับ อ่ะอันนี้เห็นชัดๆเลยนะครับว่า ของแท้มีโลโก้เป็นแบบ พื้นผิวแบบนูนๆนะครับ เป็นปั๊มนูน โลโก้ Hottoys เลย นี่อันนี้ไม่มีนะครับล้นๆ ตัววัสดุค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับ เป็นพลาสติกที่แบบ ดูดูกากๆยังไงไม่รู้นะครับ ถึง Hottoys ก็ยังดูกากเลยนะครับ แบบนี้ นะ รูนะครับ รูไขน็อตเป็นแบบหกเหลี่ยม ส่วนงาน KO เป็นกลมๆนะครับ อ่าอันนี้ชัดเจน นะส่วนหน้าตาเหมือนเดะเลยครับ แววตาแบ๊วเหมือนกัน อ่ะ ดูตัวเบ้าของเขานะครับ ก็จะแตกต่าง ของ Hottoys เนี่ยจะมีเบ้ามารับแบบนี้นะครับ สี่จุด ส่วนของทาง KO เป็นล้นๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีเลย อ่ะต่อไปเรามาดูเทียบของแถมในแต่ละตัวนะครับ ในแต่ละกล่องทาง Hottoys กับทาง KO นะครับ มาดูกัน โอ้นี่ครับ เอียงขวากระเทโล่เลยนะครับ ก็คือเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ราคา Hottoys เนี่ย ตอนนั้นผมพรีมาประมาณ หกพัน กว่าบาทครับ หกพันแปดร้อย ได้มั้ง ส่วนตัว KO เนี่ย มันไม่ถึงพันเลยด้วยซ้ำนะครับ มันราคาแค่หลักร้อยเท่านั้น อ่า ก็เลือกกันนะครับ ตามกำลังทรัพย์ของท่านๆ ไปจัดกันเองครับ อ่ะต่อไปเรามาดูจุดขยับกันบ้างนะครับ เทียบกันระหว่างทั้งสองค่ายเลยนะครับ อ่ะมาดูส่วนหัวครับ ส่วนหัวหมุนได้ หมุนได้เหมือนกันนะครับ ผมว่าจุดขยับทุกๆอย่างนะครับ มันทำได้แบบ Hottoys เลยแหละเนี่ย Hottoys ขยับแบบไหนมันทำได้หมดครับ ยกแขน ได้ไหม ได้ สบายมากครับ นี่ กางแขนออกมาด้านข้าง เออโอ้โหได้หมดครับ อยากทำแบบไหนทำตามได้หมด งอแขนล่ะ เออเก้าสิบองศานะครับ มันจะได้แค่นี้ อ่ะได้ไหม เก้าสิบ องศา อ่า อ่า นี่ไง ทำได้หมดครับ อ่า จุดขยับกึ่งกลางลำตัว ตรงนี้นะครับ อ่า บิดหมุนกึ่งกลางลำตัวได้หมดนะครับ Hottoys ทำได้อยู่แล้ว นี่ <laughs> ก๊อปมาทุกเม็ดเลยจริงๆ จากนั้นก็จะเป็น อ่า ช่วงขา ขาเตะออกมาแบบนี้ ทรงตัว โอ้ ทรงตัวได้ด้วยนะ อ่ะ เตะออกมา ปึ๊ช นี่ อ่ะ ทรงตัวดีๆ สู้กัน แข่งกัน นี่ ปะทะกันนะครับ อย่างกับกัปตันอเมริกาไฟกัน อ่ะ งอเข่าครับ งอแบบ เก้าสิบ องศา นี่ล่ะ ของ Hottoys ก็ได้อยู่แล้วครับ เก้าสิบ องศา ได้หมดครับ ข้อเท้า ข้อเท้ามีจุดขยับนะครับ เป็น เป็นบอลจอยหมุนได้รอบ อ่ะ ฝั่ง KO ได้หมดครับ นะ ก็เรียกว่าก๊อปมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยครับ จุดขยับ อ่า นอกจากนี้ครับ พิเศษสุดๆ ผมยังมีเป็น costume ให้น้องได้ใส่ด้วยนะครับ นี่ชุดไทยก็มีนะครับ หมื่นมะกรูด นี่ชุดฮาวาย ชุด detective นะครับ หรือว่าเสื้อฮู้ดก็มี นี่ อ่า ทั้งหมดนี้นะครับ ก็สามารถสั่งตัดได้นะครับ จากทางเพจโอกาซังช็อปนะครับ ก็จะเป็นเพจที่รับตัดชุดให้กับพวกของเล่น figure ได้หมดนะครับ เป็นการเรียกว่าเป็นงาน tailor-made ก็ได้นะครับ ก็รับสั่งตัดตามต้องการเลยครับ จะสั่งตัดชุดให้กับตัวไหนก็ลองติดต่อไปได้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราลองใส่ดูสักตัวนะครับ ดูแบบน่ารักน่ารัก นี่เอาเป็นเอี้ยมแล้วกันนะครับ ก็คือสามารถใส่ได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hottoys หรือว่างานจีนนะครับ อ่ะ วิธีการใส่มันต้องถอดทั้งหมดออกก่อนครับ แค่นี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ชูมือขึ้น แล้วก็ยัดเข้าไป นี่มาแล้ว อ่ะ จากนั้นปิดหัวกลับไปเหมือนเดิมครับ นี่ นี่ ใส่เอี้ยมครับ ใส่เอี้ยม อ่ะ ถอดออกมาก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ก็ประกบ เป็นกระดุมแป๊กนะครับ แป๊กเข้าไป อืม อ่ะ หมุนมือกลับมา อ่า เรียบร้อย เราจะได้ Baby Groot นะครับ ชุดแบบเตรียมเที่ยวพาไปเที่ยวได้เลยนะครับ น่ารักน่ารักแบบนี้ เอาละครับ และทั้งหมดก็คือรีวิว Baby Groot นะครับ งานจีนตัวนี้นะครับ ที่เรียกว่าโคลนนิ่งกรอบมาทุกอย่างเป็นแบบอีกตัวแปร Multiverse ของทาง Hottoys เลยนะครับ นี่ จริงๆตัวนี้เนี่ยมันออกมานานหลายปีนะครับ น่าจะมีแบบหลักสัก สี่ห้า ปีได้แล้วมั้ง ตอนนั้นผมก็เห็นก็ตอนแรกก็จะจัดมาเหมือนกันนะครับ แต่ก็เออก็ผ่านๆไป แต่ว่าตอนนี้ก็ได้มีเพจเพจหนึ่งนะครับ เขาได้เปิด pre ขึ้นมาก็เลยเออน่าสนใจลองเอามาทำเป็นคอนเทนต์มาเปรียบเทียบกันดูนะครับ นี่ใครสนใจก็ติดต่อไปได้เลยนะครับ ทางเพจนี่เลยครับ กิตติพรีแรกนะครับ สนนราคาอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบห้า บาท อ๋อ เป็นยังไงล่ะ เออ อันนี้ถูกมากๆเลยนะครับ ตอนนั้นผมไปเดินเมกานี่ยังเห็นขายกันอยู่ประมาณพันกว่าบาทเลยนะ โอ้ อันนี้แบบหลักร้อยเท่านั้น แล้วคุณภาพเรียกว่า ถึงจะ วัสดุอะไรอาจจะไม่ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่ว่าดูเผินๆเนี่ย บอกแล้วนะครับ เขาโคลนนิ่งจาก Hottoys มาเป๊ะๆเลยนะครับ จุดขยับทุกๆอย่างนะครับ เพียงแค่ของแถมอาจจะน้อยกว่าหน่อย อ่ะก็ช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นการรับกระแสทาง Disney Plus นะครับ ที่เขาเปิดตัวเป็นเอ่อเหมือนเป็นแอนิเมชันนะครับ ห้า ตอนสั้นๆ ตอนละไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ ผมว่าต้องมีหลายคนเนี่ยโดนน้องกรู๊ทเนี่ยตกมาแน่นอนนะครับ ความน่ารักของเขาเนี่ย อืมอ๋อท้ายนี้นะครับ ขอฝากนิดหนึ่ง ใครที่มีน้อง Baby Groot ล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน KO งานจีน หรือว่าเป็นงานแท้งาน Hottoys เนี่ย อยากจะหา costume ให้น้องใส่นะครับ ผมก็ขอฝากร้านไว้เลยนะครับ อืม นี่เลยครับ ร้านโอกาซังช็อปนะครับ ก็จะเป็นเพจที่รับตัดชุด figure นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด figure ตัวไหนเนี่ย อยากให้มีอยากจะมีชุดให้น้องใส่เนี่ย ก็ติดต่อมาได้นะครับอ่าเราก็เคยทำมาโอ้หลากหลายตัวนะครับ ลูกค้าก็มีสั่งมาเรื่อยๆนะครับ แต่สำหรับ Baby Groot เนี่ย เรามีคอลเลกชันทำไว้ขายอยู่แล้วนะครับ มีหลากหลายคอลเลกชันเลยนะครับ ก็อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างมาไม่กี่ชุดนะครับ อย่างชุดเนี้ยที่น้องตัว Hottoys เนี่ยเขาใส่อยู่นะครับ ก็เป็นชุดเอี้ยมเอาไว้แบบไปพาไปคาเฟ่ไปเดินเล่นถ่ายรูปกับน้องได้นะครับ หรือว่าถ้าจะเป็นธีมไทยๆนี่เลยนะครับ ชุดราชปะแตนนี่ ท่านหมื่นมะกรูดนะครับ หรือ Baby Groot นั่นเองอืม ใครสนใจแบบไหนก็มาเลือกช็อปกันได้นะครับ หรือว่าอยากได้นอกเหนือจากแบบที่เราทำเอาไว้แล้วนะครับ ก็ติดต่อสั่งทำได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์จาก ZenMarket เว็บช้อปปิ้งสินค้าออนไลน์จากทางญี่ปุ่นนะครับ โดยจะมีแคมเปญส่วนลดค่าส่งระหว่างประเทศถึง ห้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โดยสามารถใช้โค้ดส่วนลดนี้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึงวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายน ตามเวลาญี่ปุ่นนะครับ ขอแนะนำให้สั่งซื้อตั้งแต่วันนี้ได้เลย จะสามารถเก็บสินค้าไว้ในโกดังของ ZenMarket ได้ฟรี สี่สิบห้า วันนะครับ แล้วก็รอวันแพ็คส่งเท่านั้น ถ้าเกิดมาสั่งซื้อระหว่างช่วงที่มีโปรนะครับ อาจจะเกิดการจัดส่งไม่ทันนะครับ อันนี้เตือนไว้ก่อน แล้วก็หมายเหตุอีกนิดนึงนะครับ โปรนี้จะไม่สามารถใช้ได้กับวิธีการส่งแบบ FedEx DHL UPS และ SF Express นะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูในรายละเอียดในเว็บของเขานะครับ สำหรับทางเว็บ ZenMarket เนี่ย ก็เป็นเว็บที่สั่งซื้อสินค้าต่างๆ จากเว็บอูหลายเว็บนะครับ เกือบทั้งเกือบทุกเว็บในญี่ปุ่นนะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านทาง ZenMarket นะครับ เอ่อ เราก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ตอนนั้นเราสั่งซื้อเป็นฟิกเกอร์อากิระนะครับ แล้วก็ เอส โอ ซี Leopardon กับ Spider-Man นะครับ ตัวนั้นตัวแรกของหายากเลยนะครับ เป็นล็อตแรกเลย แล้วก็สั่งมานะครับ โอ้ง่ายดายเลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้วิธีการก็ลองไปดูย้อนในคลิปนะครับ แล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ อ่ะ จัดไปเลยครับ สำหรับท้ายคลิปนะครับ ก็ฝากช่องนิดนึงนะครับ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วผมจะไปตอบในทุกๆคอมเมนต์นะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Aplus Studio วี ทู นะครับ สวัสดีครับ